เล่นมันทุกเกมไม่มีถอยใจสู้ทุกเกมด้วยความหวังสู้หมดทั้งใจเพื่อความฝันพากันไปถึงสู่เส้นชัยถึงแพ้เป็นสเกมผู้เราก็ไม่เคยพอยิ้มสู้กับมันเป็นแรงบันดาลให้เราไปต่อสู้กันอีกครั้งพวกเราอย่าไปท้อไปกับพวกเราชอบ GaoGame แม้จะล้ม Kuroko Toy shop รับพรีออเดอร์สินค้าจากการ์ตูนญี่ปุ่น เกม ซีรีส์ ชุดคอสเพลย์โมเดลของสะสม และของใช้งาน ยังอีกพวกแก ยังไม่รีบสแกน คิว อาร์ Code อีก add ไลน์ซะ กราบสวัสดีครับพบกันเช่นเคยนะครับกับช่องของเรากับไข่ไม่เก๋าแต่เราเก๋าเพราะเราคือ GaoGame สวัสดีครับผมมาพบกับเกมโปเกมอนยูไนท์กันอีกเช่นเคยนะครับผมเปิดรูปมาเป็นนิมเฟียอย่างนี้ครับผมใช่เลยครับผมต้องไปคลิปของเขาอย่างแน่นอนครับผมหลังจากที่เมื่อวานนะฮะได้ทำการซื้อมาเรียบร้อยแล้วนำไปเล่นใน rank ลองดูนะฮะเอาไปยืนเลนดูครับผมสุดโหดจริงๆครับผมแต่วันนี้นะฮะจะมาแนะนำอีกสายหนึ่งของนิมเฟียครับผมนั่นคือการเอานิมเฟียไปฟาร์มป่าดูครับผมหลังจากที่ผมลองเล่นแล้วเอาไปฟาร์มดูครับผมโอ้โห โหดกว่าเล่นอีกครับผม ไม่รู้จะอธิบายยังไงนะครับผมเดี๋ยวเราไปดูนะฮะแนวทางการอัพสกิลแล้วก็เซตไอเทมสายฟาร์มป่ากันได้เลยครับผม let's go ครับ โอเคครับผมมาดูแนวทางการอัพสกิลแล้วก็เซตไอเทมของนิมเฟียสายฟาร์มป่ากันได้เลยครับผมสกิลแรกนะฮะแนะนำให้ออก Swift ไปเลยครับผมเพราะว่าสกิลนี้จะสร้าง damage ได้รุนแรงมากกว่าสกิลที่สองนะครับผมจะทำให้เราฟาร์มไวมากยิ่งขึ้นนั่นเองนะครับผมสกิลที่สองก็ออกไปด้วยดอไอไปเลยฮะสกิลที่สามก็ออกอันนี้เลยครับผมแนะนำนะ Mystical Fire ครับผมทำไมถึงเป็นสกิลนี้นะครับผมเพราะว่าสกิลนี้ครับผมถึงจะไม่รุนแรงเท่า Hyper Voice นะฮะแต่สกิลนี้มันใช้ในการเติมเกม fight แล้วก็ออกจากวง fight เอาไว้หนีคู่ต่อสู้ได้ดีกว่าครับผมนะสกิลที่สี่ต่อเลยฮะก็ออกฮะ Daring Kiss ครับผมจะทำให้นะฮะตัวเราเนี่ยฮิวได้ครับผมอยู่ในวง fight ได้นานมากยิ่งขึ้นนั่นเองครับผมส่วนสกิล ulti ก็ออกไปเลยครับผม Fairy Frolic นะฮะอ่ามาดูเซตไอเทมกันต่อเลยครับผมชิ้นแรกนะครับผมออก Master Band ไปเลยครับผมชิ้นนี้จะช่วยเพิ่มพลังโจมตีครับผมเพิ่มความไวในการโจมตีแถมยังทำ damage เพิ่มเติม สามเปอร์เซ็นต์จาก เอช พี ที่เหลือของเป้าหมายอีกด้วยนะครับผมโอ้โหชิ้นนี้จะช่วยให้นิมเฟียของเราโจมตีได้รุนแรงมากยิ่งขึ้นครับผมถ้านะฮะศัตรูเหลือพลังน้อยเท่าไหร่เนี่ยโอ้โห โดนยิงลูกไฟดอกสองดอกนี่ปิวเลยนะครับผมชิ้นที่สองนะฮะออก Float Stone ไปเลยครับผมชิ้นนี้จะช่วยเพิ่มพลังโจมตีนะฮะช่วยเพิ่มความไวในการเคลื่อนที่ครับผมถ้าไม่ได้ต่อสู้เกินแปดวินาทีครับผมจะเพิ่มความไวในการเคลื่อนที่ไปอีกครับผมเท่ากับว่าออกชิ้นนี้จะทำให้นิมเฟียของเราเติมเกม fight ได้ดีมากยิ่งขึ้นครับผมบางทีนะฮะไปอยู่เลนบนนะฮะเติมลงมาเลนกลางเติมลงมาเลนล่างกลับขึ้นกลางไปบนได้อย่างง่ายดายเลยครับผมสำคัญมากๆเลยนะแล้วก็ชิ้นสุดท้ายครับผมออก Shell Bell ไปเลยนะฮะชิ้นนี้จะบวกนะฮะความไวในการโจมตีแถมลด cooldown ทุก skill ลงด้วยครับผมแล้วยังตีดูดเลือดอีกต่างหากครับผมโอ้โห มันไปสัมพันธ์กับ skill นะฮะ Mystical Fire ครับผมที่ยิงลูกไฟไปโดนคู่ต่อสู้ครับผมยิงโดนนะฮะเม็ดละหนึ่งวิในการลด cooldown ถ้าได้ skill Shell Bell ไปแล้วจะลด cooldown ลงไปอีกโอ้โหยิงได้ไอเทมนี้ช่วยครับผมจะทำให้เราใช้ skill ได้รัวๆเลยครับผมโอ้โหอย่างโหดเลยนะฮะไม่เป็นการเสียเวลานะฮะเดี๋ยวเราไปดูแมตช์การแข่งขันใน rank ครับผมกับนิมเฟียสายป่าสุดโหดนะครับผมจะรุนแรงและโหดมากแค่ไหนครับผมไปดูกันได้เลยครับผม let's go ครับ โอเคครับผมมาดูการแข่งขันใน rank ได้เลยครับผมทีมผมก็จะมีนิมเฟียฮะเล่นเป็นฟาร์มป่าครับผมมีเกกโคงะมีฟุชิกิบานะมีแฮปปี้นาแล้วก็เซราโอล่าครับผมฝั่งตรงข้ามก็จะมีเซราโอล่าเหมือนกันครับผมมีฟุชิกิบานะเหมือนกันแล้วก็ลูคาริโอครับผมมีเอชเบิร์แล้วก็ลิซาดอนนั่นเองครับผมโอเคครับผมมาอยู่ในตัวเกมกันเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมแมตช์นี้ผมจะเล่นนิมเฟียสายฟาร์มป่าให้ดูครับผมแนะนำให้ออก skill แรกก่อนเลยครับผมกับ skill Swift นะครับผมจะเป็นการปล่อยนะฮะดาวสี่ลูกนะครับไปโดนศัตรูแล้วก็สร้าง damage ที่รุนแรงนะครับผมอ่ะออก skill นี้ก่อนนะครับผมจะได้ฟาร์มได้ไวมากยิ่งขึ้นนั่นเองครับผมช่วงแรกก็ฟาร์มไปก่อนเลยครับผมแล้วก็ปล่อยดาวไปตามทิศทางที่กำหนดอย่างนี้เลยครับผมแล้วก็ได้ skill ที่สองเลยฮะกับ skill Baby Doll Eye ครับผมจะเป็นการส่งสายตาหวานแหววใส่เป้าหมายนะครับผมแล้วยังทำให้ศัตรูติดนะฮะ slow ครับผมเดินช้ามากยิ่งขึ้นแล้วก็ได้ skill ที่สามครับผม Mystical Fire นะฮะจะเป็นการสร้างลูกไฟ แล้วก็ยิงใส่ศัตรูแบบนี้ครับผมรุนแรงมากๆ skill นี้ครับผมแถมยังกระโดดได้ด้วยนะฮะดูสิครับผมโหอย่างแรงครับผมโอ้โหฟาร์มไปเรื่อยๆครับผมให้ได้เลเวลห้าค่อยไป gank นะครับผมดูฮะอย่างแรงครับผมนี่ฮะได้เลเวลห้านะฮะแล้วข้างบนมีประเด็นหรือเปล่าครับผมผมทำยังไงครับผมเดินไปเติมไฟแล้วก็โดดไปหนึ่งทีครับผมแล้วก็ยังไงสุ่มปล่อยลูกไฟไปครับผมตอนนี้ก็ดังไปเลยแล้วกันครับผมดันเขาออกไปก่อนนะฮะแล้วก็ดังไปแล้วก็เข้าเกม fight กันต่อครับผมยังไงยิง skill สองแล้วก็ตามด้วย skill หนึ่งสร้างลูกไฟยิงยิงยิงอย่างแรงครับผมโอ้โห สายนี้ครับผมฟาร์มป่าสุดแรงไปลองเล่นกันดูได้ครับผมแนะนำเลยครับผมแล้วก็ใจความสำคัญต้องมาเก็บครับผม นะฮะตัวผึ้งตรงกลางด้วยนะครับผมเพราะว่ามันให้เวลเยอะมากแล้วก็ไปดังต่อเลยครับผมแล้วยังไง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 ผมปล่อย skill สองไปแล้วก็ตามด้วยลูกไฟ skill หนึ่งครับผมไล่เขาไปเอาไปข้างนอกก่อนนะฮะแล้วก็ดังไปครับผมช่วงนี้นะฮะเรามาเก็บ creep เขาด้วยนะครับผมเขาจะได้ฮะเวลตามเราครับผมแล้วก็ยังไงครับผมผมไปเติมล่างก่อนนะครับผมอ่าล่างมีประเด็นอีกแล้วครับผมตอนนี้ก็ฟาร์มไปเรื่อยๆครับผมฟาร์มไปเรื่อยๆแล้วอย่าลืมเอาผลสีเขียวนะจะสร้างนะฮะความไวในการเคลื่อนที่ให้เราอีกด้วยครับผมตอนล่างนะฮะเนี่ยมีประเด็นแล้วครับผมเซราโอล่ามาครับผมผมกระโดดไปตามด้วย skill หนึ่ง skill สอง slow ไปครับผมแล้วก็ตามด้วย skill หนึ่งอีกรอบอย่างแรงครับผมฟุจิกิมาน่าอยู่ด้านล่างแล้วก็โดดไปใส่ลูกไฟอีกหนึ่งรอบโอ้โห อย่างแรงฮะแล้วก็ดังทำคะแนนไปเลยครับผมอ่าแล้วตอนนี้นะฮะมาเก็บนะฮะ creep ฝั่งเขาครับผมเขาจะได้นะฮะตามเวลเราไม่ทันครับผมตอนนี้นะครับผมยังไงทำไงทำไงทำคะแนนกันเมามันเลยครับผมไปเอาครับผมตอนแรกคิดว่าจะไปช่วยข้างบนนะครับผมแต่นะฮะเหมือนข้างบนจะเอาอยู่ครับผมแล้วก็ฟุจิกิบานะไปเติมข้างบนต่อนะฮะผมก็เลยมาเอาข้างล่างต่อครับผมเขามีประเด็นอีกแล้วนะฮะมาสองตัวอย่างนี้ก็เสร็จสิครับผมโอ้โหยังไงจะตายไหมจะตายไหมกระโดด skill หนึ่งปล่อยใส่อีกรอบแล้วก็ skill หนึ่งไปอีกหนึ่งลูกครับผมโอ้โหแรงโคกๆเลยครับผมเซตนี้นะแล้วก็ได้ ulti ครับผมแถมยังได้ป้อมแรกอีกต่างหากครับผมอย่าลืมครับผมใจความสำคัญมาเก็บผึ้งให้หมดนะครับผมได้เวลครับผมหุยมากเลยนะฮะกับผึ้งตรงกลางครับผมแล้วก็เลนล่างนะฮะอย่าลืมมาเอาเต่านะครับผมจะช่วยให้เราเนี่ยโอ้โหได้เวลครับผมทั้งทีมครับผม เราจะได้เล่นง่ายมากยิ่งขึ้นนะตอนนี้ก็โซนอยู่ครับผมแล้วก็เอาเต่าไปเลยครับผมปล่อย skill หนึ่งปล่อย skill สองตามไปเลยครับผมอ่ายิงไปเรื่อยๆยิงไปเรื่อยๆยิงไปเรื่อยๆเรียบร้อยโอ้โห เวลเพื่อนนำแล้วก็มีคนหลงทางอีกแล้วครับผมเรียบร้อยไปอีกหนึ่งศพครับผมแล้วไงแล้วไงอีกหนึ่งหรือเปล่าอีกหนึ่งหรือเปล่าผม flicker ไปเลยครับผมแล้วก็สร้าง damage damage โอ้อย่างแรงครับผมแล้วก็ทำแต้มไปเลยครับผม ตอนนี้ก็ฮะมาเอา creep ป่าเขาครับผมตัด creep เขาก่อนครับผมจะได้เวลตามเรานะฮะแล้วยังไงมีประเด็นไหมผมถอยกระโดดออกมาก่อนแล้วก็ปล่อยปล่อยไฟแล้วก็เปิด ulti ไปเลยครับผมตายหมดไหมตายหมดไหมเอาเอสเบิร์นก่อนเอาเอสเบิร์นก่อนเรียบร้อยโอ้โห อย่างแรงครับผมแล้วก็ดังไปครับผมทำแต้มให้ห่างๆครับผมแล้วก็มาเก็บ creep ต่อครับผมจะได้เวลนะฮะนำขึ้นอีกครับผมแล้วมีประเด็นไหมกระโดดมาข้างล่างช่วยเพื่อนกันครับผมแล้วก็ทำยังไง skill หนึ่งสร้างลูกไฟพุ่งไปพุ่งไปครับผมสร้างอีกหนึ่งรอบนี่แหละฮะผลของ item ครับผมใช้ skill หนึ่งรัวๆเลยครับผมแม่แล้วก็ดังไปอีกรอบครับผมนี่ครับผมดังไปอีกรอบนะฮะมีคนมาเติมแล้วครับผมยังไงหนีก่อนฮะแล้วก็เอาผึ้งเลยครับผมปัจจัยสำคัญนะเอายังไงกันต่อครับผมกระโดดสร้างลูกไฟไปเรื่อยๆปล่อยใส่เขาแล้วก็ปล่อย skill สอง slow ครับผมแล้วก็สร้างลูกไฟอีกเรื่อยๆครับผมนี่ฮะนี่ฮะนี่ฮะจะตายไหมจะตายไหมกระโดดไปอีกหนึ่งรอบตายไหมเรียบร้อยโอ้โหแล้วก็ ไล่เข้าไปครับผมแล้วก็ดังเก็บแต้มไปครับผมเหลืออีกเก้าลูกนะแล้วก็เหลืออีกหกลูกครับผมจะได้ป้อมนี้แล้วฟูจิกิมานะของเรามาดังนะฮะเซตสุดท้ายแล้วก็ได้แต้มไปครับผมได้ป้อมไปด้วยนะฮะแล้วก็เก็บไปอีกหนึ่งครับผมแล้วก็เก็บไปอีกสองเซราล่ากับเอสเบิร์นมาอีกยังไงโดนเก็บไปอีกแล้วครับผมยิงรัวๆยิงรัวๆครับผมโอ้โหได้ป้อมอย่างไวครับผมลิซาดอนยืนงง เกือบตายครับผมแล้วก็มีการไฟตรงตรงกลางมากยิ่งขึ้นครับผมตอนนี้ผมยิงรัวๆเลยฮะยิงรัวๆเลยครับผมแล้วก็หนีก่อนนะฮะเขาเป็นอมตะหรือเปล่าครับผมโอ้โหแล้วก็โดนสอยไปครับผมแล้วตอนนี้ผมก็ยิงไปรัวๆยิงไปรัวๆครับผมยิงไปรัวๆครับผมตอนนี้แล้วก็เปิด ulti ซ้ำไปโอ้โหอย่างแรงแล้วก็เปิด skill หนึ่งแล้วเอสเบิร์นโดนเก็บอีกหนึ่งครับผมไงลูคาริโอโดนอีกหนึ่งดอกไหมโดนอีกหนึ่งดอกครับผมโอ้โหอย่างแรงครับผมสายนี้นะฮะตอนนี้เห็นป้อมบนฮะว่างอยู่ต้องรีบไปเอาเลยครับผมกระโดดหนีไปแล้วก็ปล่อย skill หนึ่งไปเรื่อยๆครับผมได้ก็ได้ skill ฮะเดี๋ยวเล่นคิส level up อีกแล้วครับผมแล้วก็มาดังไปเลยครับผม โอ้โหเกือบแตกครับผมแล้วก็นะฮะมาเก็บ creep ต่อหรือเปล่าครับผมเก็บ creep ต่อแล้วกันนะฮะจะได้ลูกแก้วไป dunk ต่อครับผมแล้วตอนนี้ตรงกลางมีประเด็นครับผมต้องรีบลงมาช่วยฟูจิกิบานะไล่ตามเพื่อนเราอยู่จะตายไหมเรากระโดดปล่อยลูกไฟไปแล้วก็ slow ไปฮะเพื่อเราจะได้หนีได้ครับผมนี่ฮะกระโดดปล่อยลูกไฟไปเรียบร้อย แล้วก็ไปเอาเต่าข้างล่างต่อครับผมเต่าสำคัญกว่านะครับผมเพราะว่ามันช่วยเพิ่มเวลทั้งทีมนะครับผมอย่าลืมไปเอาด้วยนะครับผมข้างบนปล่อยไปครับผมเราได้ป้อมเยอะแล้วฮะตอนนี้ฮะฝั่งเขามาโซนๆอยู่ครับผมแต่ก็หนีไปแล้วครับผมจะไฟกันอีกรอบไหมจะไฟกันไหมผมวิ่งไปเติมเลยฮะตอนนี้ครับผมเอาอย่างกันต่อเจอเจอเจออีกหนึ่งตัว last creep เขาได้ครับผมแล้วตรงกลางมีประเด็นแถมข้างบนนะฮะมีคนแอบไปหลอยป้อมครับผมต้องรีบจัดแล้วครับผมตอนนี้นะฮะผมขอนะฮะจัดการดังก่อนเลยครับผมยี่สิบหกลูกกับได้ป้อมนี้แล้วครับผมแล้วก็ไปตามเก็บครับผมไงไงครับผมเซราโอล่าเขาหนีไปแล้วครับผมตอนนี้นะฮะเหลือเวลาอีกประมาณสามนาทีครับผมตอนนี้กระโดดไฟไปแล้วไฟไปแล้วครับผมกระโดดถอยออกถอยออกใส่ skill สอง heal ตัวเองกระโดดถอยออกแล้วก็ปล่อยลูกไฟรัวๆครับผมปล่อยลูกไฟรัวๆนี่ครับโอ้โหอย่างแรงครับผมกระโดดปล่อยลูกไฟรัวๆกระโดดกระโดด cooldown แล้ว cooldown อีกครับผมใช้รัวๆเลยครับผมกับสายนี้นะ skill หนึ่งครับผมยังไงกันต่อครับผมหนีก่อนนะฮะเขาวิ่งมาแล้วครับผมผมกระโดดเข้าไปโดดเข้าไปปล่อยปล่อยปล่อย skill สอง heal ตัวเองแล้วก็โดดออกแล้วฮะตอนนี้ไม่ไหวครับผม มาเอานะฮะอุ้ยข้างบนมีคนหลอยฮะมีคนหลอยป้อมครับผมจังหวะนี้ครับผมเอาพึ่งรอนะฮะเดี๋ยวเขาต้องวกกลับมาตรงนี้แน่นอนครับผมเอาพึ่งเก็บเวลก่อนนะครับผม ลูคาริโอลูคาริโอยังไงหนีไปทางนี้หนีไปทางนี้โดนสิครับผมจ้องอยู่แล้วฮะแล้วก็จัดการครับผมมา ปล่อยตัวสายฟ้าเข้าป้อมเข้าไปครับผมแล้วก็ยังไงตอนนี้ครับผมเก็บคลิปไปก่อนครับผม ข้างล่างเอชเบิร์นครับผมมาหลอยอีกแล้วครับแล้วก็ฟุจิกิมานะอีกตัวครับผมผมกระโดดไปแล้วก็สร้างลูกไฟรอไว้เลยครับผมนี่ครับนี่ฮะนี่ฮะโอ้โหแล้วก็เปิด ulti ไปเลยครับผมแล้วก็ยิงใส่อีกหนึ่งรอบโอ้โหอย่างแรงครับผม สุดจริงๆครับผม แนะนำเลยครับผมสายนี้นะฮะตอนนี้ก็เริ่มโซนทันเดอร์แล้วครับผมเหลืออีกประมาณหกวิจะเกิดแล้วครับผมนะไปดูกันต่อครับผม กลัวเขาจะมาเอาเหมือนกันนะฮะเราก็โซนๆอยู่ตรงนี้นะฮะ ไหวไหมไหวไหมไหวไหมอ่าเขาก็จะมาเอาเหมือนกันนะเผื่อเขาจะลาดได้แต่เราก็ไม่นะฮะมีลูคาริโออีกแล้วครับผมโอ้ไปลอยบนนะฮะ ไม่ไหวนะครับผมกระโดดหนีไปก่อนครับผมนี่ไอช่างหลอยนี่ต้องโดนซะแล้วครับผมนี่ฮะโดนลูกไฟแล้วก็โดน skill สอง slow ไปแล้วก็ลูกไฟลูกไฟลูกไฟอย่างแรงแล้วตรงกลางมีประเด็นหรือเปล่าครับผมเซราริโอมาพุ่ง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 มายังไงฟุจิกิบานะโดนอีกแล้วโดนอีกแล้วไหมโดนอีกแล้วไหมโดนอีกแล้วไหมตายไหมตายไหมตายไหมกระโดดไปอีกรอบไม่เหลือครับผมลิซาดอนก็ไม่เหลือฮะโอ้แล้วเอชเบิร์นขบวนไปลอยอีกแล้วนะครับผมแต่ไม่เป็นไรนะฮะป้อมเราทิ้งห่างแล้วครับผมมาเอาทันเดอร์ดีกว่าเพราะว่าฝั่งตรงข้ามเขาตายไปถึงสามคนแล้วนะฮะยังไม่เกิดเลยครับผมตอนนี้นะฮะมาช่วยกันเอาทันเดอร์เรียบร้อยแล้วครับผม แมตช์นี้คงไม่มีปัญหาละเหลือเวลาอีกหนึ่งนาทีครับผมแล้วตอนนี้นะฮะไฟกันมันมันนัดสุดท้ายไปเลยครับผมตอนนี้นะฮะยังไงยังไงยังไงครับผม กระโดด skill หนึ่งไปครับผมยังไงครับผมแล้วก็สร้างลูกไฟรอเลยนะแล้วก็ยิงใส่รัวๆยิงใส่รัวๆ skill สอง heal skill หนึ่งยิงไปเรื่อยๆครับผมนี่ฮะนี่ฮะโดนขาป้อมเลยครับผมเอชเบิร์นอย่างแรงครับผมโอ้โหเซตนี้ครับผมยังไงยังไงครับผมเขาไม่ออกป้อมแล้วนะฮะรอเวลาบทอย่างเดียวครับผมเหลืออีกสี่สิบวินาทีคงไม่มีอะไรแล้วนะฮะตอนนี้ก็ยิงพึ่งไปเล่นๆก่อนครับผมอ่า เราชนะแล้วนะครับผมชิวๆไปก่อนครับผมตอนนี้นะฮะรอเวลาหมดอย่างเดียวครับผมไปไปยิงไปยิงไปยิงไปตีพึ่งเล่นไหมครับผมตีพึ่งเล่นไหมฮะแล้วข้างล่างมีประเด็นอีกแล้วครับผมหลังจากตีเสร็จแล้วก็พักเหนื่อยเสร็จแล้วไปเอาต่อครับผมโอ้โหไม่ทันเลยครับผมแล้วก็ดังเล่นๆไปครับผมมาอีกแล้วมาอีกแล้วแล้วก็เปิดอันตีลุมไปแล้วก็ยิงไปอีกหนึ่งรอบยิงรัวๆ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 ตายไหมตายไหมตายไหมโอ้โหเกือบครับผมแปดวิสุดท้ายนะขอดังทิ้งทวนเลยแล้วกันครับผมสาม สอง หนึ่งเรียบร้อยครับผม time up ไปครับผม ไปสรุปกันท้ายคลิปได้เลยครับผม let's go ครับ โอเคครับผมมาสรุปกันท้ายคลิปได้เลยครับผมทีมผมก็ชนะไปด้วยสกอร์ หนึ่งพันหนึ่งร้อย นะฮะสี่แต้มเลยทีเดียว โอ้โห ชนะหลักพันเลยนะครับผมฝั่งเขาได้แค่ หนึ่งร้อยสิบห้า แต้มครับผม เอ็ม วี พี เป็นของนะฮะนิมเฟียสายป่าของผมครับผมได้ rate ถึง เก้าสิบเจ็ดครับผมทำแต้มได้เยอะสุดในทีมเลยนะฮะสองร้อยแปดสิบเอ็ด แถมยัง kill ได้เยอะที่สุดครับผม สิบแปด kill ช่วยอีก ยี่สิบสอง เลยนะครับผมโอ้โห สุดจริงๆสายนี้ครับผมอย่างโกงนะฮะไปดูอันนี้นะฮะใจความสำคัญเลยครับผมกับสายนี้นะกับ damage นะครับผมสุดๆของตัวนี้นะครับผม damage โอ้โห แสนครับผม damage นี้เพียงผมนะฮะหนึ่งแสนสามพันหกร้อยสามเลยทีเดียวครับผมสุดจริงๆครับผมอ่าพอจะเป็นแนวทางสุดโหดให้กับเพื่อนๆได้นะครับผมไปลองเล่นดูครับผมกับนิมเฟียสายป่าครับผมสุดโหดแต้มเป็นพัน damage เป็นแสนครับผมท้ายนี้ก็ขอบคุณที่ติดตามรับชมกันมาจนจบคลิปนะครับผมอย่าลืมช่วยกันมากดติดตามกด subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อรับชมคลิปใหม่ๆและเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับวันนี้GaoGameขอลาไปก่อนนะครับไปเจอกันใหม่ อี พี หน้านะครับผมสวัสดีครับ